สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปพ้อกับกาหลงแดนครับ สายเต้นหน้ารถแห่ สายเต้นหน้าเวทีหมอลำ เดี๋ยวไปพ้อกันกับกาหลงแดนพร้อมกันครับ ถามแล้วเนาะ
นี่ไทยอันนี้ไว้ยังอยู่แต่อย่างว่า
เบิ่ง ให้ข้อยถามเจ้าเนี่ย ให้ข้อยถามเจ้าเนี่ย ไอ้บ้าน Kwang E-Lee อีหลอนี่อยู่ไสเกาะ บ้านเปื่อย บ้านเปื่อยคูซอนนี่บ่ มื้อนี้พากันมาแต่ไส
ย่างมา
ย่างมาจากบ้านเปื่อย ไปฮอดไสมื้อนี้ มาฮอดนี่ล่ะ เอ้ย เจ้แม่นเล่าครับ มีบุญบ้านใดนี่ก็ มีแต่งานศพ งานศพบ้านใด บ้านเปื่อย โอ้ มานี่ไอ้สองคนนี่อยู่บ้านเดียวกันบ่ โอ้ ผู้ไอ้นั่งพับเพียบนี่อยู่บ้านเปื่อยเก่า โอ้ บ้านเปื่อยใหม่ อีกผู้หนึ่งอยู่บ้านเปื่อยเก่า จั่งใดก็ได้มาพ้อกัน จั่งใดมาพ้อกัน
งานศพไปแล้ว
พ้อกันแม่นบ่ เพราะว่า ไปยามใดพ้อยามนั้นเลย สองคนนี่ส่ำฝาแฝดเลยนี่
อันนี้คู่ขาคนรับใช้ส่วนโต
พุ่นน่ะ คู่ขาคนรับใช้ส่วนโต บ่ธรรมดาเลย โอ้ย แต่ว่างานบุญ งานบุญใดนี่ ที่มีรถแห่นี่บ่พลาดเลย มีหมอลำนี่บ่พลาดเลย โอ้ยครับ ข้อยเป็น FC ลาวเด้อ ข้อยติดตามลาวตลอดเวลาเด้อ บางเทื่อก็เห็นลาวปั่นจักรยาน บางเทื่อก็เห็นลาวย่าง จักรยานเอาไว้ไสล่ะจักรยาน หมุนปันห้ำ เฮ็ดจั่งใดให้จักรยานหมุนปันห้ำบัดนี้
บอกอาจารย์นะมันถีบดูมัน เอามาให้แน่จักถุงเตี้ย
สุดยอดเลยเด้อนั่น มื้อนี้สิพากันไปไสมื้อนี้ มื้อนี้กลับบ้าน สิไปงานศพต่อ บ่ได้กินข้าวแต่เช้าพุ้นน่ะ สิกินหยังมื้อนี้ อยากกินหยังเอา กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ มื้อนี้พกเงินมาผู้ละจักบาท บ่มี ว้าย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสิเลี้ยง บ่ถืกเลขดอกสิเลี้ยง เลี้ยง FC เจ้าของนี่ล่ะ
อันนี้
เออ ไผ
หมอลำหงฟ้าหงสาบอกถืกเลข กาหลงแดนนี่ล่ะบอก
บ่
มื้อนี้ก็ถืกนำหลายคน
งวดนี้ก็ถืกนำหลายคนอยู่ มาบ่ฮอด บ่มีเวลาว่าง ปูนถ่าย MV อีกต่างหากเลย มื้อไทเจ้านี่บ่ได้ถ่าย MV เด้อ
แต่ว่าตอนนี้มันกำลัง
นั่น นั่น
บ่หัด
มันหาด บ่ธรรมดาเด้นี่บ่ธรรมดาเด้นี่
ที่ออมอยู่ไสหนอ สิไปเบิ่งมาให้เพิ่นมา
ว่าเยอ้วน จะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอันนี้สองถ้วย เอาแซ่บๆเด้อ เอาแซ่บๆเด้อ เอาแซ่บๆเด้ สิเลี้ยง FC เบิ่งมื้อนี้
อ้าว สิกินก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยจั๊บบักหลา เตี๋ยวบ่ เอาก๋วยเตี๋ยวบ่
อ้าว กินก๋วยเตี๋ยว ว่าอย่ามาหาทวงคนงามเด้อ
บอกคือหลาย
ผู้นี้ซื้อยังไง ผู้นี้ซื้อไหน ผู้นี้ซื้อไหน เท่าไหร่ก็ ซื้อยังไงก็
ซื้อกัด
กัด ผู้นั้นเด้ โอ้ บัดนี้สองคนนี่ร่วมกันเป็นทีมนี่ ซื้อทีมวางไหน ซื้อทีมวางไหน
บ่มีชื่อทีมค่ะ มีแต่กาหลงแดนผู้เดียว
มีแต่กาหลงแดน
อันนี้ก็ได้คือกัน
เออ อันนี้ก็แดนได้คือกัน
เดียว
โอ้ มีแต่พวกงามครับ พวกงามด้วย ผมมาทีหลังกับเขากล้องนำเด้อ
โอ้ ของเราอยู่บ่
โอ้ย เขากล้องแล้วนี่ สัมภาษณ์นี่ ออก MV ผมได้นี่ สิออกยูทูบได้นี่ ดังไปทั่วประเทศได้นี่
กำลังเป็นเหรอจ๊ะ
เอาเราไปฟังในจักก่อนนะ
โอ้ย บ่มีไมค์
บ่มีไมค์ บ่มีไมค์
มีไมค์อยู่ในกระเป๋า
บ่แม่นว่าสิลำนำดอกได้นี่ ถ้าบ่มีดนตรีนี่ขึ้นบ่เป็นเลย
หนูเป็นลูกศิษย์ของแม่สวีวันสันติ
พูดนะ มีครูบาอาจารย์อยู่เด้อ บ่แม่นบ่มีเด้อ บัดนี้มักไผหลายกว่าหมู่บัดนี้ มักไผหลายกว่าหมู่ในวงการบันเทิงนี่
นักร้อง
นักร้องนี่มักผู้ใด
หงฟ้าหงสา
หงฟ้าหงสา
โอ้ย อยากฟังหมอลำม่วนๆเด้
บัดนี้ไอ้รถแห่นี่มักรถผู้ใด
ทัดเจริญซาวด์
โอ้ ทัดเจริญซาวด์ ของแม่แก่น โอ้ มักบ่คือกัน บ่เป็นหยัง แต่ละคนมักบ่คือกัน แต่ว่าเวลาไปไสนี่ไปนำกัน
บางเทื่อกระโดดเดี่ยว
บางเทื่อกระโดดเดี่ยวอยู่สุปากันแม่ล่ะ
บ่ เพิ่นบ่ค่อยสบาย
โอ้ เพิ่นบ่ค่อยสำบายก็เลยบ่ได้เอาไปนำ กำลังฟื้นหว่างหั้น ไปเฮ็ดหยังมาล่ะ
เป็นความดันต่ำ
ความดันต่ำ
กาหลงบ่เป็นหยัง
โอ้ กาหลงนี่
ออกกำลังกาย
กาหลง
กาหลงพางานดีวันเสาร์ วันเสาร์วันอาทิตย์
อย่าฟ้าว
วันที่ 7 8 แม่น
อยู่อื่น
บัดนี้ถ้ามีหมอลำเฮ็ดจั่งใด ถ้ามีหมอลำ
แม่นหมด เดี๋ยวอะไรล่ะ
อยู่บ้านเอกครับ
ถ้ามีหมอลำน่ะพากันนั่งอยู่บ้านได้บ่
ไปเลย
ไปเลย ได้ยินข่าวบ่ได้ รถแห่คือกัน
แม่น ปีใหม่นี่หนูก็ได้ไปประกวดอยู่เวที อยู่นางงามอยู่ศาลากลาง
พุ้นน่ะ บ่ได้ธรรมดาเด้อ ได้ไปประกวดนางงามอยู่ศาลากลางหมดเด้อ งานปีใหม่
พูดอีปอบ เคยได้ที่นะเพิ่นบ่
ได้ที่หนึ่ง
น่ะ เจ้าฮู้บ่ล่ะ ไปประกวดได้ที่หนึ่งพุ้นเด้ ไปประกวดได้ที่หนึ่งพุ้นเด้ เจ้าบ่แม่นแฟนคลับเด้ ผู้มานำกันบ่เคยขึ้นเวที ย้าน ขาสั่น
รถแห่ยังบ่ได้ขึ้นจักเทื่อ
นั่น นั่น
บ่มีบุญได้ขึ้นรถแห่
โอ้ย เอากันขึ้นแน่แม่ อย่าขึ้นผู้เดียวเด้อ
ผู้เดียวบ่ได้
ขึ้นเป็นหมู่กันซั่นตั๊ว
เป็นคนเป็นตาฮัก
เอา ก็เป็นตาฮักแล้วเนาะ
ผู้นี้ 38
38 แม่นบ่ 17 บ่
17 ปี เออ ผู้หนึ่ง 17 ปี ไอ้ทางนั้นจักปีนั่นน่ะ
12
เท่าไหร่ก็
22
22 บัดนี้ออกสื่อได้บ่ นี่ออกสื่อได้บ่
จ้ะ
หมายความว่านี่ออกสื่อได้บ่ ขึ้นยูทูบนี่ได้บ่ ได้อยู่แม่นบ่ สิเอาออกยูทูบเด้อ
จ้า
เออ ผู้ไหนลอยอยู่เทิงอากาศผู้ใดนี่ เป็นนางฟ้าเด้อนี่นะ นางฟ้าคนที่หนึ่ง นางฟ้าคนที่สอง ไปนำกัน เออ มีหยังฝากไอ้แฟนคลับบ่
แฟนคลับ กดแชร์กดไลค์
โอ้ บอกให้แฟนคลับกดแชร์กดไลค์ให้นำแน่ ฝากติดตาม เออ เอาฝากเบิ่งหน่อย ฝากเบิ่ง เพิ่นอยากฮู้นี่ ฝากเบิ่ง
ฝากเชียร์กาหลงแดนมิวสิก แล้วก็
กาหลงแดนมิวสิก อีหยังอีกบัดนี้
โด่งดังสิบ่ลืมเลย
โอ้
ให้ขอถ่ายรูปถ่ายหยังได้ไหม
เดี๋ยวกูบอกก่อน
เอาเว้าทีละคน เอาผู้นี้เว้าเบิ่ง เอาผู้นี้เว้าเบิ่ง เอาซูมมาใกล้ๆเบิ่งนะ เอาซูมมาใกล้ๆ เอาเว้าเบิ่งมานี่ เอา
น้องยามิวสิก
เอาดังๆ มานี่
น้องยามิวสิก
ครับ อีหยังอีก
น้องยาแดน
โอ้
แค่นั้นละ
แค่นั้นแหละ เอาผู้นี้บัดนี้มาใกล้ๆ เอาผู้นี้เบิ่งบัดนี้ เอา
สวัสดีค่ะ กาหลงแดนนะคะ ช่วยเชียร์กาหลงแดนด้วยนะคะ มิวสิกนะคะ แล้วถ้าใครอยากถ่ายรูปอยู่นะคะ อยู่หน้ารถแห่และหน้าเวทีได้นะคะ
เอาอย่าลืมกดติดตามเด้อ แฟนคลับ
ตามนะคะ กาหลงแดน
อ้าว ทั้งครูฝากเป็นกำลังใจให้ ไปไสกะให้กำลังใจ กดติดตามถ่ายรูปได้ฟรีเนาะ อ้าว เอาขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ